ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
Yes, sir.
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาว และฝันใฝ่
We go. Uh-huh.
ไม่ว่ามันจะไกลจะไกลสุดขอบฟ้า
Hey, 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 hey,
จะ ไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา
hey, hey. That's right.
ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
Check.
ก็ลองดู ก็ลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์ และเตรียมตัวพร้อมทะยาน GPS จุดมุ่งหมาย นั่นคือสุดจักรวาล ส่งจูบ goodbye มา mama และ say goodbye to earth แล้วปาดน้ำตาออกจากแก้ม no matter how much it hurts มา take a trip กับพวกเรา This one is for your soul รางวัลที่จะได้รับ นั่นคือความเพียวที่จะเคี้ยว the whole world เตรียมพร้อมเดินทาง if you with me อีกแค่ไม่กี่อึดใจ จุดระเบิดขึ้นมันติดแล้ว ถ้าคุณนะพร้อมก็พร้อมจะไป
ชูมือขึ้น
เอ้ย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 
ชูมือขึ้น。